สวัสดีจ้า มา จะอยากกินส้มตำวันนี้ ตำปูปลาร้า นูด สะเอ มะเขือพวง หยุ่มมะเขือพวงใส่มาด้วย มันหวานกรอบ อร่อย มะเขือพวง ผัก หน่อไม้ นี่นี่นี่ของโปรด กะเพรา กะเพราต้ม ปีกา ชะอม กับปีกา กินดิบได้เด้อจ้ะ มีคนถามนิวหลายคนว่ากินดิบได้ กินดิบได้จะอร่อย โอ้ย ร่วงไปแล้วลูก มาเด้อ มาเด้อ ใครหิวข้าวอะ จะเที่ยงแล้ว นิวกินตอนนี่ 5 โมง 5 โมง 18 แล้วนี่ ไม่ได้ใส่ตัว อยากตัวไว้ต้ม เป็นต้มน้ำปลาร้า โอ้ย <coughs> นัว หอมน้ำปลาร้า แล้วแต่คนชอบ แต่สำหรับนิวแบบเผามันไม่อร่อย ต้มหลายอยากหลาย ใบกะเพรา ใบกะเพรา ใคร <coughs> ไม่ กินกับ น้ำพริกก็อร่อย ลองเด้อ คนเป็นวงเป็นหวัดไง กิน ตอนกินมือเดียวรู้เรื่อง ขับออกมา หมดเจ้าของต้มไหล หมดแล้วก็ละใบกะเพราก็ได้ มีสองถุง ว่าจะเอาไว้ผัดกะเพราถุง จะออกไปธุระจ้ะ จะไปสยาม พี่สาวมาหา หน่อไม้ เดี๋ยวเอาแช่ช่องฟิตไว้ ยังไม่ค่อยอยาก แช่ช่องฟิตไว้พออยากกินก็ เอาออกมาต้ม มะเขือพวงอ่ะ <coughs> สุดยอด โอ้ย เผ็ด อย่าว่าหนูเด้อนะมะเขือเทศนะ เดี๋ยวใส่ให้มันดูน่ากิน ไม่ใส่มันก็ เหมือนไม่ใช่ส้มตำนะ เนาะ เดี๋ยวจะมาบอก ไม่ใช่ ไม่ใส่เราจะกินทำไม เอ้ย ไม่กินเราจะใส่ทำไม เวลาเราทำอาหารอะไร เราก็ต้องทำให้มันมีสีสันให้มันดูน่ากินเนาะคนอื่นเขาจะได้อยากตาม ถ้าทำออกมา ตัวเราเองอะ ทำแล้วมองแล้ว ดูมันหน้าตาไม่น่ากินเลย มันก็ไม่ตาไม่อร่อย ต้องจัดแต่ง ทำให้มัน สวย ทำให้มันน่ากิน เราไม่รู้หรอก ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่เราเห็นหน้าตาเห็นสีสันแล้ว มันต้องอร่อยแน่ๆใช่ไหม อร่อยใครอร่อยไหม คนเรากินรสชาติไม่เหมือนกันนะ หนูโรคจิต เห็นพริกไม่ได้ ก๋วยเตี๋ยวนี้เนี่ยใส่ 3-4 ช้อนเลยนะ ช้อนเนี้ย แทบมองไม่เห็นเส้น แทบมองไม่เห็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ แฟน นึกว่ากินเผ็ด เป็นฝรั่งอะไรไม่รู้ ตกลงปลาร้ากินหมด แต่นิวบอกแกแล้วบอกว่า นิวถามแก ว่า บอกแกว่า คนที่ติดตามใน YouTube มาเขาอยากเห็นหน้า อาย อย่าว่างมันอย่างนี้เลยจ้ะ แกแก่แล้วล่ะ ก็แก่ไม่ได้แก่ คือเป็นฝรั่งที่ แก่แต่ยังหนุ่มเพราะแกตัวเล็ก สักครั้งหนึ่งนะเรามีโอกาส เดี๋ยวหนู แอบถ่ายแกลงมาให้ดู แกอายกล้อง รูปแกมันไม่ค่อยอยากถ่ายเลย เราก็ ไม่อยากบังคับเขา คือเราให้เกียรติกัน หนูก็ให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติหนู สิ่งไหนที่หนูไม่ชอบเขาก็ไม่ทำ สิ่งไหนที่เขาไม่ชอบเราก็ไม่ทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า ยิ่งไม่ชอบ ยิ่งอีกฝ่ายไม่ชอบยิ่งทำ อยู่กันไม่ได้ หนูยอมรับนะว่ากลิ่นปลาร้าเนี่ยรบกวนเขา เนวก็พยายามปรับตัว จากกินปลาร้าตัวก็ ซื้อปลาร้าขวดมากินปลาร้าต้มอย่างเงี้ย อยากอยู่ด้วยกันก็ต้องจูนเข้าหากัน อย่าว่าฝรั่งและคนไทย คนไทยเหมือนกัน มี ก่อนเป็นเอาแต่ใจผู้หญิงนะชอบเอาแต่ใจ อะไรนิดอะไรหน่อยงอน งอนแล้วไม่รู้เรื่อง เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรางอนเรื่องอะไร แล้วก็ทะเลาะกันทีนะ อยู่กันไม่ได้ โอ้ย แซ่บขี้ปู หมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเล็มมะเขือพวง จะได้ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆ มื้อเที่ยง แซ่บคัก พริกประมาณ 30 เม็ด หนูชอบกินเผ็ด หนูเป็นโรคจิต ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้